ต่างเทศจูติ๊กเตี้ยงเตียงเซี่ย ต่างซี่อูเชีย ตักเกาะสิวเจี้ย ตักเกาะกีอูจูอุยลือเก่งตั้งตักหงเชี่ยจีอุยขอเชิญนะครับตัวแทนเกาะต่างๆนะครับเกาะเจี้ยงเกาะต่างๆนะครับคณะกีอูจูนะครับร่วมกันประกอบพิธีครับผม
调光为经，心观地观，天性安利，以天天家，以要健康，一生莫为，只要只正，都会胜利。
เติมศรัทธา สี่ มุ่งหน้า มา สุสาน
ถอยครับถอยของไหว้ครับถอย
ขอถ่ายทะเบียนวิสาหน่อยค่ะจะตามหาในสาขา
ยืนได้ครับ อธิษฐานครับ ทุกอย่างราบรื่น เสร็จแล้วหลบออกให้หมดนะครับ
พี่
ออกจากระยะรัศมีให้หมดนะครับ หลบเลยนะครับ
เปิดทางอาจารย์นะครับเปิดทางอาจารย์นะครับ
อธิษฐานเผาฮูครับ
อืม
สีเกียรติ
ปลาไปหาแม่หน้าประลำปลา ครับทุบช็อก ลื่นเอา เอาให้มัน
ได้เลยครับขอดูเลย
โอ้ยเก็บลงใส่
โอ้อะไรเนี่ย
จุดทูบจุดทูบ เออรู้อยู่ ไปใกล้เจ้าเอ็มไปนู่นเลย ทูบสองอันเลยนะ
ล้างป่าช้านะครับ อยู่อุบลนะครับ วันนี้อยู่อุบล
ประสาท37ประสาท31ประสาทหนึ่งจากประสาท31ประสาทหนึ่ง
ปันอยู่ในร่มเลยลูก น้องปื้ม
คือเสียไว้หลายปีแล้วเนาะ
อันนี้คือไร้ญาติ ไร้ญาติหรือไง
น่าจะใช่
ยังไม่มีร่มใช่ไหมครับ มีร่มกับเสืออย่างนี้
ยังครับยังครับยัง
นี่
นี่ก็ยังขาดอยู่ว่ามีไหม
ทูบอ่ะ เชื่อเขาทูบ
ยันหลุด
ทูบติดนะครับ บอกเขาด้วยว่าจะพาเขาไป
อันนี้จุดยังฮะ
จุดอันเดียวครับอันนึงก็ใครไม่มีก็ให้กันได้ครับ
มีไฟแช็กอยู่บอก พี่เปรี้ยวไฟแช็กมือปัง
เอาไหม
เพราะว่าท่าน มันมาทางนี้เลย มันต้องงัดตรงนี้ครับไม่งั้นติดต้นไม้
เอาขึ้นเลยครับ
ครับ โอเค
เอาออกมาก่อนครับ เนี่ยออกมาก่อน
ยกคนละข้างครับคนละข้าง ระวังมือนะครับระวังมือนะครับระวังมือ
แต่ว่าเมื่อจาก
คนละข้างครับคนละข้างคนละข้างหิ้ว ครับ
เอาไปข้างล่างข้างล่างนะ อันนี้จับลงเลย
บอกหรือยัง จุดแล้วนี่
ระวังมือนะครับระวังมือ ระวังมือครับ
เดี๋ยวดินไปเด้อ
ทำบุญครับทำบุญ อุทิศ โออีอาไปซื้อเสื้อผ้าซื้อหมวกซื้ออะไรใหม่นะครับ
ครับอันนี้เป็นการเก็บร่างนะครับของผู้เสียชีวิตนะครับ เข้าใน ถุงเพื่อที่จะส่งไปที่ พิธีกลางนะครับในการบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ เราก็จะนำ กระดูกนะครับของ ผู้เสียชีวิตนะครับไปทำพิธีนะครับต่อไปนะครับ อันนี้เรา
ถ้าเป็นของเราเราร้อยเดียวก็ได้ไม่มีใครต่อเนี่ยเหมือนเนี่ยสมเด็จ800นี่ไม่มีใครต่อเลยจบเลย ก็ได้ครับ แต่พี่คนนั้นเขาก็อยากได้แต่ก็ไม่สู้ราคา
มาแล้วครับ
บุณฑริกร่วมกตัญญูค่ะ
ขอเสียงคนอุบลหน่อย คนขอนแก่น เอาไม่มีเลย
สามเราได้นี่รอบที่สี่เราได้
รวยรวยรวย ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว อย่ากอดกางเกงน้องเกงที่หลวง
ใครก่อนเลย นี่แหละ
ใช่
โย
ใช่
โย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
ใช่ใช่ใช่
โยโยโย
เดี๋ยวรอชุดสุดท้าย
เพื่อนห้องหอพาอยู่สองคน
เข้ามาครับเข้ามา ทั้งหมดทั้งหมดใช่ ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ มานอนสดง่าย ใช่ใช่ใช่ ใช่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